โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับจริงๆบอลไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะผ่านทีมชาติเข้าบอลลีกสุดสัปดาห์แต่ก็คลิปแรก3คู่ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาบ่าย3โมงตรงไปดูฟุตบอลหญิงเอลีกของออสเตรเลียนะครับบริสเบนอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอเมลเบิร์นซิตี้จ่าฝูงนะครับบริสเบน 25 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 10 เกมล่าสุดบุกแพ้อดิเลดมา 1-3 มีโมโมฮายาชิตัวญี่ปุ่นนะครับเฮเชอร์มาเรียวกองหน้าทานยามอริสครับเจอกับเมลเบิร์น 43 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 7 ไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกของบอลหญิงในเอเชียนะครับเปิดบ้านเอาชนะไทชุงมา 3-0 ครับนีเลนเดนบอชคาน่าบาเรนาสเปกไมเยอร์แล้วก็คริสเตียนาแมกนามาร่านัดที่แล้วยิงแฮตทริกในเกมลีกด้วยนะครับนัดแรกเจอกันเมลเบิร์นเปิดบ้านชนะ 2-0 ก่อนเกมใกล้เคียงเหตุผลว่าเล่นในบ้านบริสเบนแต่พี่เจตบอกเลยครับเมลเบิร์นซิตี้แม่มาเยือนแต่ไม่มีเสียเปรียบครับไม่เสมอก็บุกชนะแน่ครับคู่นี้เชียร์เมลเบิร์นซิตี้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมา 6 โมงครึ่งไปดูบอลถ้วยของฮ่องกงนะครับ Southern District อันดับ 6 จากลีกสูงสุดจะเปิดบ้านเจอกับฮ่องกงเรนเจอร์อันดับ 7 จากลีกสูงสุดสัปดาห์ก่อนเพิ่งเจอกันในบอลลีกและเป็น Southern District เปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับ Southern เนี่ยตัวหลักๆก็ซูซาซากิตัวญี่ปุ่นโจนาธานอากอสตาตัวอาเจนนะครับเล่นกับเกรกอรี่ตัวบราซิลครับส่วนฮ่องกงเรนเจอร์นำโดยเรียวตะฮายาชิตัวญี่ปุ่นแล้วก็เกเม่ตัวบราซิลมีบารักบันเชียนะครับกองหน้าอิสราเอลครับก่อนเกมเขามอง Southern District เป็นต่อนะครับคู่นี้ถ้าย้อนกลับไปดูสถิติก่อนหน้านี้ก็บ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับแม่มีโอกาสย้ำแค้นครับวัดใจ Southern District จะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย1ประตูครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มนะครับไปดูบอลถ้วยของเซอร์เบียรอบ 16 ทีมนะครับเซอร์เวนาสเวดดาทีมแชมป์ลีกจากฝูงจากของลีกนะครับจะเปิดบ้านเจอกับ OFK เบโอกาดนี่ก็จบอันดับ 4 ในฤดูกาลลีกนะครับเซอร์เวดาเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะซูโบติก้ามา 2-1 นะครับมีเมียโกอีวานิกอันเดียมักซิโมวิกของหน้าเป็นบรูโน่ดูอาเต้เจอกับเบโอกาดนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะวอตโวดีน่ามา 3-1 นะครับมีอูรอสนิโคลิกลิชาโรมานิกแล้วก็เดลเล่นะครับเจอกันมาในลีกเนี่ยเซเวด้าเคยบุกชนะมา 1-0 แล้วนะครับแค่นี้ก่อนเกมเขามองเซเวด้าสเวด้าเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆดูแล้วก็เหนือก็เยอะอาจจะมีการ rotation บ้างเพราะว่าเพิ่งจะผ่านทีมชาติมาแล้วก็มีเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ยังเหนือกว่าเยอะนะครับเล่นในบ้านด้วยพี่เฉินมองว่าเซเวด้าสเวด้ายืนพื้น2ประตูไปลุ้นประตูที่3ครับสรุป3คู่นะครับคลิปแรกชอบไปที่เมลเบิร์นซิตี้หญิง Southern District และเซเวนาสเวดดาขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย